สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่าจ่ายมากกว่า เก้าแสน รายนั่นเองครับจากธกส.
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งมาเร็วกว่ากำหนดนะคะธกส.กำหนดจ่ายเงินประกันรายได้ยางพารา เก้าแสน ราย ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ว่าก็มีการโอนก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมค่ะซึ่งรองผู้จัดการธนาคารธกส.นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ธกส.เริ่มจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง หรือว่าประกันราคายางพาราเฟสที่สอง ให้กับเกษตรกรแล้วนะคะ กว่า เก้าแสน ราย ซึ่งคิดเป็นวงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ตอนนี้สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินนะคะ ก็คือประกันรายได้ก็คือเกษตรกรชาวสวนยาง ต้องขึ้นทะเบียนและก็แจ้งข้อมูลพื้นที่เพาะปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย โดยเป็นสวนยางพาราอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะได้รับการประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ และก็ผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ซึ่งทั้งนี้นะคะ การยางแห่งประเทศไทยจะทำการตรวจสอบและก็รับรองสิทธิ์พร้อมทั้งประมวล และก็ส่งมายังธนาคารธกส.เพื่อให้ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะซึ่งการที่จะได้รับเงินส่วนต่างนะคะ ก็คือเป็นการคำนวณแบบนี้นะคะ เงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนนะคะ เพราะว่าแต่ละเดือนนั้นจะจะประกาศราคาอ้างอิง ก็คือราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ก็จะเท่ากับราคาที่ประกันรายได้ไว้นะคะ ลบกับราคากลางอ้างอิง พอลบกับราคากลางอ้างอิงเสร็จแล้วก็จะไปคูณกับปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยางนะคะ ซึ่งก็มีการคำนวณออกมาแล้วเป็นตารางให้เรียบร้อยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราสามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ หรือว่าไปดูที่ชุมชนของทางช่องก็ได้นะคะ ได้แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะโดยการแบ่งสัดส่วนรายได้นะคะ หากเจ้าของสวนกรีดเองจะได้รับส่วนต่างประกันรายได้จำนวนทั้งจำนวนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจ้างกรีดนะคะ เจ้าของสวนยางจะได้ หก สิบเปอร์เซ็นต์ และก็คนกรีดยางจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะคะ โดยการประกาศราคาอ้างอิงทุกเดือน และจะมีการจ่ายเงินตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกสาม ไปจนถึงกันยายน หกสี่ นะคะ แต่ว่าระยะเวลาดำเนินโครงการนั้นนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ หก เดือนนะคะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ สาม ช่องทางนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันของธนาคารธกสก็คือ A-Mobile นะคะ ไปโหลดมาใช้กันเลย อันนี้เช็คได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และก็ธนาคารธกสสาขาทั่วประเทศนะคะ เกษตรกรลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะ จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านข้อความโทรศัพท์มือถือนะคะ เมื่อเงินเข้าบัญชีของท่านก็จะรู้ได้ในทันทีนะคะ และก็จะมีลิงก์การเช็คการโอนเงินให้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็เป็นลิงก์เดิมนะคะ สำหรับที่เคยแจ้งไว้แล้วเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะว่าการจ่ายส่วนต่างเงินประกันรายได้ยางพาราธกสแจ้งแล้วนะคะ ก็คือวันที่ สิบ มีการโอนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกว่า เก้าแสน รายแล้วนะคะ เพราะว่ามีการโอนก่อนหน้านั้นก็คือวันที่ เก้า ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ